ก็คือจริงๆไม่ได้อยากเป็นหมอตั้งแต่แรกนะฮะเป็นคนที่จุดประกายทำให้ผมอยากเป็นสูติแพทย์แล้วก็ทำให้ผม เป็นคนที่ทำให้ผมเรียนพยายามเรียนให้จบจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นคุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อสิทธนันท์นะครับชื่อเล่นชื่อหมิงครับเป็นสูตินรีแพทย์นะครับแล้วก็เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับหรือว่ารักษาผู้ป่วยมีบุตรยากครับผม
ทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะทำอาชีพหมอครับ
อ๋อก็ก่อนอื่นนะครับก็คือตอนเด็กๆเนี่ยก็คือจริงๆไม่ได้อยากเป็นหมอตั้งแต่แรกนะฮะก่อนก็ขอเกริ่นก่อนก็คือว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆเนี่ยก็คืออยากเป็น นักโบราณคดีนะฮะเพราะเราชอบความแบบชอบวิชาประวัติศาสตร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเรียนไปเรียนมาแล้วก็ ตอนเด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้ไปบ้านคุณอาบ่อยๆคุณอาซึ่งคุณอาก็คือเป็นคุณหมอสูเนี่ยนะครับซึ่ง ก็คือมีโอกาสได้ไปบ้านคุณอาแล้วก็เลยพบว่า ตัวเองเนี่ยชอบในอาชีพหมอโดยเฉพาะสูตินรีแพทย์แล้วก็เห็นการทำงานของคุณอามาตั้งแต่เราเป็นสมัยประถมมัธยมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นมาโดยตลอดพอได้ไปใกล้ชิดกับคุณอามากขึ้นไปตอนปิดเทอมก็จะได้ส่งไปอยู่บ้านคุณอาเงี้ยครับก็ได้ไปติดตามการทำงานของคุณอาที่โรงพยาบาลที่คลินิกอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เห็นการทำงานของแกก็คือโดยเฉพาะสูติแพทย์เนี่ยเราก็เป็นอาชีพที่เหมือนกับเป็นการให้กำเนิดคนคนหนึ่ง ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็คือมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษในการที่รู้สึกได้ทำคลอดได้เห็นรอยยิ้มของทั้งเด็กที่เกิดมาแล้วก็ของคนในครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากแล้วก็เลยอยากทำหน้าที่นี้ต่อไปเป็นอาชีพที่เหมาะกับเราครับผม
แล้วในวงการแพทย์เนี่ยครับ คุณหมอมีแพทย์คนไหนที่เป็นแบบไอดอลอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ถ้าเป็นไอดอลทางด้านการศึกษานะฮะก็คือคงเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับเป็นอาจารย์ธีระทองสงที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคือท่านเป็นคนที่ทุ่มเทกับการศึกษามากนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจสอนนิสิตสอน แพทย์ประจำบ้านทุกคนที่ ได้เข้ารับการอบรมที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็คือที่ ไม่กล่าวไม่ได้คือคุณอาผมเองเนี่ยนะครับที่เป็นสูติแพทย์นะฮะก็เป็นคนที่จุดประกายทำให้ผมอยากเป็นสูติแพทย์แล้วก็ทำให้ผม เป็นคนที่ทำให้ผมเรียนพยายามเรียนให้จบจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็คือทำให้รู้ว่าอาชีพนี้มันดียังไงแล้วก็มันมีความสุขอะไรกับการได้ประกอบอาชีพนี้อย่างเงี้ยครับ
เออแล้ว อาชีพหมอเนี่ยครับก็คือเราจะเห็นได้ว่ามีทั้ง มีหมอหลายหลายประเภทมากไม่ว่าจะเป็นประเภท
อืม
หมอประสาท หมอศัลยกรรมหมอผิวหนังโหเยอะแยะมากมายหมอเด็กก็มี
อืม
ทำไมคุณหมอถึงเลือกที่จะเป็นหมอสูอะครับ
ก็คงเป็นเรื่องของ อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการได้เห็นความสุขของคนที่ ได้เห็นลูกตัวเองได้เห็น เด็กที่เกิดมาใหม่ ในได้แบบได้เหมือนกับว่าเราช่วยให้เขาได้ผ่าน การคลอดบุตรที่มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวสำหรับหลายๆคนทำให้มันดูง่ายขึ้นให้มันปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เห็นรอยยิ้มของทั้งเด็กแล้วก็ของคนในครอบครัวครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะเรียนต่อครับ
คือเหมือนแบบตกหลุมรักกับ feeling ของการเกิดไปแล้ว
ใช่ครับกับการเห็นรอยยิ้มของทั้งเด็กแล้วก็ของคนในครอบครัวครับ
ทัศนคติในการทำงานของหมอเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ในทุกๆวันที่เรามาทำงานนะครับแล้วก็คิดว่าเรามารักษา คนไข้ที่เขาเป็นญาติของเราอะครับก็คือเราพยายามคิดทุกว่าทุกคนที่มารักษากับเราเนี่ยเป็นญาติพี่น้องของเราเป็นแม่เราอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็จะพยายามรักษาเขาให้ดีที่สุดสุดความสามารถเราทั้งในเรื่องการวินิจฉัยการรักษาแล้วก็การให้ยาการทำหัตถการต่างๆแล้วก็จะพยายามทำอย่างปลอดภัยอย่างดีที่สุดตามความสามารถของเราครับผมก็พยายามคิดว่าเขาเป็นญาติพี่น้องของเราครับ
คุณหมอคิดว่าสถานการณ์ของภาวะมีบุตรยากในปัจจุบันเนะครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าในประเทศไทยนะครับการภาวะมีบุตรยากของเราเนี่ยก็คือเป็นปัญหากำลังจะกลายมาเป็นปัญหาหลักๆของระบบเศรษฐกิจระบบสาธารณสุขของบ้านเราแล้วนะครับเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยก็คืออยู่ในสังคมที่ มีการแข่งขันค่อนข้างสูงโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะฮะดังนั้นคนเราก็จะพยายามเรียนให้ได้สูงมากที่สุดทำงานให้ได้เยอะที่สุดดังนั้นการมีลูกเนี่ยก็เลย delay ออกไปนะครับถือว่าเป็น priority ที่รองลงมาดังนั้นก็เลยทำให้ คนเรารู้สึกว่าพร้อมที่จะมีลูกเนี่ยก็คือตอนอายุมากแล้วซึ่ง ตอนนั้นน่ะก็คือทำให้เรามีลูกยากมากขึ้นนะครับตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะมีโรคต่างๆตามมาหรือว่าจะมีภาวะ อื่นๆที่ทำให้มีบุตรยากครับผมดังนั้นก็ในเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญที่ควรจะได้รับการแก้ไขทั้งในลักษณะในเชิงจุลภาคแล้วก็ในเชิงมหภาคของประเทศนี้ครับ
เอ ส่วนผมจะถามว่ามุมมองใน10 ปีข้างหน้าของหมอเนี่ยมันจะ สำหรับโลกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใน10 ปีข้างหน้านะฮะก็คือคิดว่า ก็โรคภาวะมีบุตรยากเนี่ยก็ยังอยู่กับเราไปอีกนานเพราะว่าคนเรามันก็ ในสภาพสังคมมันก็จะ เปลี่ยนไปในทางที่มันมีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกอย่างเงี้ยครับดังนั้น อีก10 ปีเนี่ย ภาวะนี้ก็อาจจะเป็น priority หลักมากขึ้นกว่าปัจจุบันอีกด้วยซ้ำดังนั้นก็เป็นอะไรที่เราก็ควรจะพึงระวังไว้นะครับทั้งในแง่ของคนที่เป็นคนทั่วไปผู้ป่วยทั่วไปที่ กำลังพยายามจะมีลูกกำลังจะสร้างครอบครัวแล้วก็ในเชิงนโยบายระดับประเทศครับ
มาถึงเรื่องเป้าหมายของการทำงานของคุณหมอครับเป็นยังไงบ้างครับในอนาคต ที่คุณหมออยากเห็นหรือว่าอาจจะเป็นเป้าหมายที่หมอตั้งไว้ของตัวเองไว้
สิ่งที่อยากเห็น ก็คือคนภาวะมีบุตรยากเนี่ยฮะในฐานะที่เราเป็น หมอที่รักษาเรื่องนี้นะฮะเราอยากเห็นคนไทยโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดเนี่ยฮะสามารถเข้าถึงการรักษาภาวะมีบุตรยากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นการผลักดันการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตเพราะว่าการที่เรามีประชากรน้อยลงเนี่ยการแข่งขันในตลาดโลกหรือการแข่งขันใน เชิงอุตสาหกรรมในเชิงเกษตรกรรมต่างๆมันก็ ทำให้การพัฒนาของประเทศเรามันช้าลงนะฮะดังนั้นเราอยากเห็นสิ่งนี้การรักษาภาวะมีบุตรยากเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนทุกคนโดยเฉพาะคนไทยในประเทศนี้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการรักษามีบุตรแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมีบุตรได้เมื่อเราพร้อมที่จะมีบุตรจริงๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนต่างประเทศบางประเทศที่การรักษาภาวะมีบุตรยากเนี่ยถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนในประเทศต่างๆสามารถเข้าถึงได้สามารถทำเด็กหลอดแก้วได้สามารถทำฉีดน้ำเชื้อได้อย่างเงี้ยครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับ
ครับก็สำหรับทุกคนที่กำลังชมอยู่นะครับก็คือคนก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นคนที่กำลังคิดว่าอยากมีลูกแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีลูกยากนะครับก็อยากให้ ทุกคนคิดว่าการมีลูกยากเนี่ยนะฮะไม่ใช่ภาวะของคนใดคนหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนทั้งคู่นะครับของทั้งผู้ชายและของผู้หญิง ไม่ควรที่จะโทษกันไปมาว่าเป็นเพราะเธอหรือเป็นเพราะเธอที่ทำให้เราสองคนเนี่ยไม่มีลูกนะครับดังนั้น เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีลูกยากแล้วพยายามจะมีลูกมาสักพักแล้วแล้วมันไม่มีเนี่ยเราควรจะเริ่มเข้าสู่ระบบสาธารณสุขมาปรึกษาแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกที่โรงพยาบาลที่ใดก็ตามเพื่อที่จะให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถทำให้เรามีลูกได้เร็วยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะอายุมากยิ่งขึ้น อายุของไข่อายุของสเปิร์มก็จะแก่ไปเรื่อยๆ การมีบุตรก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นอยากให้ฝากไว้ว่าไม่อย่ากลัวโรงพยาบาลอย่ากลัวคลินิกนะฮะเข้ามารับอย่างน้อยก็เข้ามารับการตรวจ เพื่อดูว่าเรามีภาวะอะไรที่ผิดปกติที่สามารถแก้ไขได้ครับ หลังจากรับชมสิ่งที่น่าสนใจคอนเทนต์ดีๆจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆที่จะผลิตออกมาต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ